Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
เจมีไนน์ภาพนิ่งก่อนก็ได้ครับภาพนิ่งนะพี่เจมนะ
ได้เลยครับ สวัสดีครับผมทุกคน
เจมส์เกิดอะไรพี่91ถ่ายรูปหน่อยลูก หนึ่งสองโต๊ะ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 ขอบคุณครับ
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับแน่นอนนิดนึงนะหนึ่งสองสามฮะแน่นอนครับโอเค
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยนะจ๊ะ แป๊บนึงนะนึงนะ
เจมีไนน์เจมีไนน์พูดถึงงานในวันนี้
อ๋อ เอาไม่ได้ถ่ายรูปกันอยู่เหรอครับ
เอาแล้วแล้วแล้วลูก
อะไรสวิตช์ได้เลย
อ๋อ
เออ
ครับอะไรนะครับ
พัน
อะไรนะครับ
เปิดตัว
เปิดตัว
เออ
ครับผมวันนี้ชื่อว่างาน Exfoliant Peel ครับผมก็Glycolic Peel เอ้ยชื่อ Glycolic Universe Glycolic Universe ครับผมก็จะมี Exfoliant Peel ครับผมเป็นตัวนำตัวชูโรงของงานวันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์วันนี้จะถึงวันที่ 6 เลยครับผมก็สามารถมาแวะกันได้อยู่ที่ทางเชื่อมระหว่างพารากอนนะครับผม
มันดียังไงคะตัวนี้
ดียังไงเหรอครับผมเนี่ย ใช้มาแล้วก็คือจะเป็นมาสที่ผมรู้สึกว่าใช้ง่ายมากๆได้ผลัดเซลล์ผิวที่บ้านเองเลยเหมือนมีผู้เชี่ยวชาญมาดูให้เองที่บ้านเลย แล้วก็พอมาสเสร็จ 15 นาทีเนี่ย ไปล้างออกใช่ไหมก็รู้สึกว่าเออผิวก็กระจ่างใสมากขึ้นลดเลือนจุดด่างดำได้มากขึ้น แล้วก็ คือผมอะรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ก็คือถ้าใครลองกันครั้งแรกเนี่ยก็คือผิวจะกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ
มันตอบโจทย์เราเนาะว่าด้วยความเป็นผู้ชายมันเอาอะไรง่ายๆเนาะ
อะไรนะครับ
มันตอบโจทย์เรายังไงบ้างเพราะด้วยความเป็นผู้ชายมันจะง่ายๆไง
ตอบโจทย์ครับ ใช่ใช่ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าใช้ง่ายมากๆด้วยความที่ผมผู้ชายด้วยก็จะใช้ง่ายเลย แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายค่อนข้างมาก อันนี้ก็ตัวนี้ก็คือไม่แพ้ แต่สำหรับใครที่แบบกลัวว่าจะระคายเคืองนิดนึงก็สามารถทดสอบได้ที่หลังแขนนิดนึงก่อนก็ได้ครับ
อ่าฝากกันนิดนึงเผื่อใครสนใจยังไงลง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับL'Oreal Exfoliant Peel ตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวชูโรงของอีเวนต์นี้เลยก็จะเป็น Glycolic Bright นี่แหละครับ จะมีหลายๆลายเลย แต่อันนี้เป็นลายใหม่เป็นแมสครับผมก็ สำหรับใครที่อยากลองนะครับ ก็สามารถมาลองได้นะครับผม
เรื่องเกี่ยวกับการดำเนินคดีค่ะที่ค่ายได้โพสต์ออกมาเมื่อสิ้นเดือนก่อน
ครับผม
ว่าเป็นยังไงบ้างดำเนินไปถึงไหนแล้ว
ดำเนินคดีเรื่อง
คุกคาม
ที่มี Account นู่นนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้ก็มีค่ายออกมาประกาศแล้วว่า จะมีการแจ้งความแล้วก็ทางผมเองก็มีทนายส่วนตัวที่ทำเรื่องนี้เหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็กำลังหา ตัวชื่อคนที่แบบทำ account พวกนั้นครับผมแล้วก็ถ้าหาได้ก็จะแจ้งความแจ้งความเสร็จก็ฟ้องครับผม
มันกระทบจิตใจของเรายังไงบ้างพี่เจมส์
คือผมรู้สึกว่า มันไม่ได้กระทบที่ผมหรอกเพราะผมไม่ได้ให้ค่ากับคนพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า เรียกว่าอะไรมันกระทบกับคนรอบตัวผมแล้วก็กระทบกับ การงานของผมด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้จักผมแล้วมาเจออะไรพวกเนี้ยก็จะเข้าใจผิด
อืม
ในเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นในเรื่องที่เขาพูดแค่เอามันหรือว่า
อ่า
พูดไม่มีข้อมูลจริงๆ ก็นั่นแหละครับรอโดนครับผม
สำหรับบัญชีสามบัญชีเนี่ยค่ะเราโดนเขากระทำแบบนี้มานาน
ไม่ใช่แค่สามครับมีอีกเยอะเลยครับ
เยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เด็กๆก็คือข่าวบัญชีนี้
เออ
ใช่ครับผมใช่แต่ตอนนี้ก็คือกำลังไล่หาชื่ออยู่
อ๋อ
เพราะว่าใครใครช่วยหาก็สามารถนี่มาได้นะทักมาได้
เราจะมีดำเนินคดีอีกหลายๆบัญชีไหมคะ
<laughs> ก็ดำเนินเรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆ
เพราะว่าผมรู้สึกว่า คือมันส่งผมไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของผมด้วย
อืม
แล้วก็ คือมันไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยคือเดือดร้อนตัวผมแล้วผมยังไม่ค่อยอะไรใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยสนใจคนอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่า เขาก็คงจะไม่มีอะไรจริงๆอ่ะเขาถึงเขาคงว่างมากที่เขาต้องมาทำอะไรพวกนี้
แปลว่าเราเห็นทุกข้อความ
ใช่
เออจริงๆเราเห็นมาก่อนหน้านี้
ที่เขาลงที่
ก็เห็นบ้างครับมีทั้งที่
ค่ะ
คนส่งมาให้ดูด้วยแล้วก็เห็นด้วยตัวเองด้วยครับผม
ค่ะ
เราต้องรักษาจิตใจคนรอบข้างไงบ้างเพราะว่าเราเอง
ก่อนอื่นก็แม่เลยครับ
ค่ะ
ใช่ก็คนทางครอบครัวเราก็พ่อแม่แล้วก็ ตัวผมเองด้วย <laughs> ใช่ก็โดนด่าในเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเอามาพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะ มันไปทำให้คนอื่นเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
บทสรุปเราอยากให้ออกมาเป็นแนวไหน
ก็อยากให้ออกเป็นแนวไหนเหรอ
อืม
ก็ตามรูปคดีเลยครับผม
อืม
ว่าจะทำได้ ถึงขนาดไหนแต่ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
อืม อืมก็ไปทั้งสุดทางทำแพ่งทั้งอาญาเลยไหมคะ
ก็ถ้าหาชื่อคนได้ก็จะทำครับผม
ตั้งแต่ประกาศออกไปแล้วมันมีผลต่อเป็นยังไง
feedback ยังไงบ้าง เขาติดต่อส่วนตัวมาไหมว่าจะขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
แบบขอโทษเอากระเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนพวกนี้ไม่น่าจะรู้สึกผิดอยู่แล้ว
อืม
<laughs> ครับผมก็ คือในส่วนตัวผมอะที่เขาด่ามาว่าผมหรือว่ามาพูดอะไรไม่ดีกับตัวผมอะคือ ผมเป็นคนที่ไม่ได้โกรธใครอยู่แล้วแต่ว่า คือแค่รู้สึกว่า พูดยังไงให้ไม่แรงดี
โอ้
แค่รู้สึกว่าเออมันเหลืออดละ
คือแสดงว่าเรา
เออ
<laughs> ใช่
เห็นก็ปล่อยผ่านมานานแล้วแต่วันนี้ขอเอาจริงสักหน่อยเถอะอะไรอย่าง
มานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ให้
นี้
อืม
เขารู้ ว่า อะไรคืออะไร
อ่า ให้มัน
จะด่าอีกก็มาดิครับ
อ่าโอ้ย
แต่อย่าด่าเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเพราะมันไม่มีเรื่องอะไรให้มันด่า
เออ
เออใช่อะไรที่เราทำผิดจริงๆเรา ก็ยอมรับ
อืม
อืมใช่คือถ้ามันเป็นคำติหรือคำอะไรที่เราทำแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันทำให้เราแก้ไขได้เราเรียนรู้ได้เราก็จะทำครับแต่ว่า อะไรที่มันไม่ใช่หรือว่าอะไรที่มันก่อ fake news หรือว่าอะไรที่ ด่ามั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยด่าแค่เอามันปากอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละครับ
ถ้าติดต่อแบบขอแบบมามอบกระเช้ามาขอโทษรับไหมคะ
รับไหม
<laughs> ไม่รับ <laughs> เราทำไม
เจอกันที่ชั้นศาลเท่านั้น
ครับผมซื้อกระเช้ากินเองได้ครับ
ตั้งแต่โพสต์ไปก็ไม่มี feedback อะไรแบบนี้เนาะไม่มีแล้วเนาะหายไปแล้วเนาะ
ก็ ตอนนี้ก็กำลังติดต่อกับทางค่ายด้วยทางทนายทางค่ายด้วยทนายส่วนตัวด้วยครับ ว่าอะไรยังไงบ้างครับผมใช่ใช่
บอกได้ไหมคะว่าเป็นของไทยหรือว่าต่างชาติ
ทั้งคู่เลยครับมีทั้งไทยด้วยต่างชาติด้วยครับผม ใช่ใช่ก็บางคนก็ปิด account ไปแล้วด้วยเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามตัวได้เนาะ
ก็นั่นแหละขอให้ตามตัวได้ครับ
สุดท้ายนี่ค่ะอยากเตือนอะไรไหมคะสำหรับการใช้โซเชียล
การใช้โซเชียล
ของทุกคนใช่ไหมครับผม
ทุกคนเลยกว้าง
ก็โซเชียลมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียครับผม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ยังเรียนรู้กับการใช้โซเชียลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าที่แน่นอนคือผมอะไม่เคยไปด่าใครมั่วซั่ว เราไม่เคยไปแบบทำอะไรให้ คนอื่นแบบดูไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ไปเดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากทำแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ นั่นแหละก็ผมเองก็ระมัดระวังการใช้โซเชียลอยู่ด้วย ครับผมก็อยากให้ทุกคนก็ระมัดระวังด้วยเหมือนกันละกัน ก็ใจเขาใจเรา ครับผมถ้าเรามาเจออะไรแบบนี้ ถ้าเรามาโดนอะไรแบบนี้ ถ้าคนรอบตัวของเรามาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คงรู้สึกไม่ดี ก็อย่าทำเลย
สุดท้ายเรื่องราวดีๆค่ะฝากคอนเสิร์ตเราหน่อย
กดบัตร
ครับผมคอนเสิร์ตครับจะกดบัตรแล้วนะครับวันที่ 5 ครับผมก็วันที่ 5 กับวันที่ 6 เลย วันที่ 5 จะเป็นออนไลน์ วันที่ 6 จะเป็นทุกช่องทางเลยครับผมก็สำหรับ Gemini Fourth Awake Concert ครับจัดขึ้นในวันที่ 30 31 สิงหาคม ที่ Impact Arena ครับผมก็สามารถไปจอง บัตรกันได้นะครับที่ Thai Ticket Major แล้วก็ Live Streaming ต่างๆ ก็ที่เดียวกันเลยครับผม
ตอนนี้โชว์เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
คิดโชว์แล้วครับผมคิดโชว์คิดเพลงแล้วก็ คอนเซปต์ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม
รอชมได้เลยความปัง
ครับผมเดี๋ยวเริ่มซ้อมแล้วครับผม
แฟนๆเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอนพยายามหาอะไรใหม่ ๆ มา ให้แฟนๆ ได้ดูได้รับชมได้รับฟังมาเรื่อยๆ ใช่แบบเพราะว่าด้วยความที่เราก็ทำคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากหาอะไรใหม่ ๆ ให้แบบ เฮ้ย ถ้าไม่มานี้จะเสียดายนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอน อาจจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือกดบัตรกันได้ทัน
อะไรนะ
กดบัตรกันได้ทัน
กดบัตรได้ทันครับผมกดฝากกดบัตรด้วย
ต้องมูที่ไหนดีคะถึงจะได้
<laughs> มูที่ไหนดีเหรอ มูด้ายแดงไหม
โปรโมทรอบสอง
<laughs> เออไม่ก็จะมีสองรอบครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมฝากด้วย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม